สวัสดีครับผมชื่ออาทิตย์อินโดนะครับชื่อเล่นชื่อเป้ครับมาไกลมากๆเลย มาจากกรุงเทพ ขอเสียงคนกรุงเทพหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณที่เชื่อกันทำมาหากิน
เป้เป้เป้ เป้มา Eagle กี่ครั้งแล้ว
สองครั้งแล้วครับพี่
<laughs> โอเค
นี่ผมก็เลยจะบอกพี่ผมมาครั้งที่สองเนี่ยเป็นเพราะผมคาใจ คาใจมากเพราะว่าตอนที่ผมมาครั้งที่แล้วเนี่ย มีอยู่สามอย่างที่ผมทำไม่สำเร็จ กิจกรรมที่ประกาศพันธสัญญาคราวที่แล้วผมไม่ได้รับการโหวต ครั้งนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ อันที่สองเป็นการประกาศเป้าหมาย คราวที่แล้วผมทำสี่ครั้งถึงจะผ่าน วันนี้ผมผ่านเป็นคนแรกของแถวเลยครับ ส่วนอันสุดท้ายนี่คาใจมากๆตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วผมอยากชนะ อยากเป็นที่หนึ่งอยากขึ้นมารับรางวัลวันนี้ คราวที่แล้วผมก็ได้ขึ้นมารับรางวัลนะครับ แต่ได้รับรางวัลที่สี่ ครั้งนี้เลยหมายมั่นปั้นมือมากวันนี้ยังไงต้องที่หนึ่งแน่นอน แล้วผมก็ใกล้เคียงมากๆได้ที่สอง ถ้าผมไม่ได้ที่หนึ่งต้องมีรอบสามเลยนะพี่
อันนี้คุณเป็นคนเลือกครับคุณเป็นต้นเหตุครับ
มีมีมีบทเรียนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับมันเป็นบทเรียนของเรื่องของการเล่นครับเล่นแบบเต็มที่สุดๆครั้งครั้งที่แล้วอ่ะที่ผมคาใจเพราะผมเล่นไม่เต็มที่ผมก็เลยไม่ผ่านสมควรแล้วธรรมดา มันมี วลีอันนึงที่ฝรั่งเขากล่าวไว้แล้วผมชอบมากเลยเขาบอกว่า anything in your life is everything in your life บอกว่าไม่ว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ในพื้นที่หนึ่งๆของชีวิตคุณเนี่ยมันจะส่งผลกระทบไปสู่ทุกพื้นที่ของชีวิตคุณถ้าคุณเล่นเต็มที่ที่นี่ คุณก็เล่นเต็มที่ทุกที่ ทุกๆพื้นที่ในชีวิตของคุณ วันนี้ สีแดงที่ได้ที่หนึ่งนะครับแสดงว่าคุณน่ะเล่นเต็มที่ที่สุด ผมอยากจะบอกว่า คนที่ไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยไม่ต้องเสียใจ พวกคุณก็ชนะเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมครับ ทีมชนะ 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 สุดยอดมากๆมีคำมีกลอนอันหนึ่งอันสุดท้ายแล้ว
มีอีกเหรอ
มีกลอนอันหนึ่งที่ผมชอบมาตั้งแต่ครั้งแรกที่ผม
เอาสัญญาก่อนว่าถ้ามีกรแล้วไม่ตอบลูกบิดนะ
ลงเลยพี่
โอเคโอเค
เป็น กลอนอันนี้นี่ประทับใจแต่ครั้งแรกที่เข้ายูนิเวอร์ซิตี้เลยครับเขาบอกว่า อันโอกาสมาดแม้นเมื่อมาถึง ควรคำนึงไขว่คว้าหาเหตุผล อย่ามัวรอมัวคิดจิตกังวล เปิดตาดู Eagle Camp โคตรสุดยอด